ต่อไป นางสาว พิมสุภามีสุวรรณพิพิมสุภาครับ นางสาวพิมสุภามีสุวรรณนับหนึ่งไม่อยู่นับสองนับสามนับอย่างรวดเร็วเลยนะครับเอ่อทวพลใช่ไหมเนียมสวรรค์
ทวพลเนียมสวรรค์
ทวพลเนียมสวรรค์
เนียมสวรรค์ค่ะ
อยู่ไหมครับ นับหนึ่งนับสองนับสามผ่านอ้าวมานพเจ๊กเมือง อยู่ไหมมานพเจ๊กเมือง มานพหนึ่ง
ไม่มาค่ะไปแล้วค่ะ
ไม่มานับสองนับสามนะครับ ต่อไปจำลองมีโทนครับจำลองมีโทน อยู่ไหมครับมาแล้
มาแล้วค่ะ
วโอเค โอ้โห ได้ร่มสวยเลยครับอ่ารับของไปแล้วครับอ่าจำลองมีโทนนะครับ รับไปแล้วนะครับ ต่อเลยครับ นายประสานเกียรติสุขใครวะ
อ้าว
เอาไม่อยู่ซะด้วย
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห
ประสานไม่อยู่ มาเป็น
ไม่ปกตินะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่นี่ผู้ช่วยเป็นแทนนะผู้ช่วยเป็นแทนเอามีอะไรครับของคือของอะไรต่อไปเลยครับ
โอ้นี่กระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศอีกแล้ว
กระเป๋าเดินทางครับ โอเคอ่าสมนึกเพชรทุ่งอยู่ไหมครับ สมนึกหนึ่ง
อ๋อท่านเป็นผู้ป่วยค่ะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ ไม่มานะครับ เดี๋ยวเราเอาของไปให้นะครับ
อ๋อเอาเฉพาะคนอยู่ค่ะ
เอาเฉพาะคนอยู่นะครับ บุญกองวงจีนครับ บุญกองวงจีน
โอ้โห
กองนี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ได้กระเป๋าสวย
ก่อนจะไปรับเติมอาจจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะ
ทิ้งจะทิ้งจะอาจจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะอาจจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะโอ้เอ้ยบอกบอกของไม่เอาแล้วจะเต้นอย่างเดียวแล้วเอ้ยเอาแล้ววะเอ้ยแล้วเมื่อไรจะได้รับกันนะนี่เนาะทั้งคนส่งคนรับเออต่อไปของอะไรครับ
เอา อาจจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะอาจจะทิ้งจะ
ทิ้งจะอาจจะทิ้งจะทิ้งจะทิ้งจะโอ้โหนะดาวเต้นประจำหมู่บ้านรูแปงของเราครับรางวัลต่อไปเลยครับ
อยากจะเต้น
โอ้ถ้าไม่ห้ามนี่เต้นกลับบ้านเลยนะโอ้โหรางวัลใหญ่ครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเอ่อพิมพ์คงคล้าย
โอ้
นายหรือนางก็ไม่รู้นะพิมพ์คงคล้าย
พิมพ์คงไค
คงคล้ายพิมพ์หนึ่ง พิมพ์สองพิมพ์สามผ่านไป
เอ๊ ดีใจด้วยพวกเรา
ต่อไปคนที่อยู่นางทองศรีพุทธอ่าพุทธิวิสิทธิ์ว้าว โอ้โห เอ๊ะปกติหม้อหม้อมีแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวนางรำอ่ะ
เออนางรำมันต้องพิเศษหน่อย
นิ่งนองนองลอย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 
ลำทองแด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 ง แดงแดง น้อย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 
น้อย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 
น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อยน้อยเอาเสร็จแล้วกลับ้ได้
น้อยน้อยแล วเอาไปเออบอกตั้งใจมาเอาของ ต่อไปของคืออะไรครับ เดี๋ยวต้องดูของก่อนว่า รางวัลต่อไป
มีหม้อหุงข้าวหนึ่งชุด
เพราะว่ามีสองสองหม้อเหมือนกันนะเอ่ย
โอ้โห
เหมือนกันนะครับอ่ามีสองหม้อ ต่อไปนกพระกระดม นกอ๋อโอเค จัดไปจัดไปเดี๋ยวเอ่ออ้าวอุ้ยก๊อฟก๊อฟติดเตียงก๊อฟติดเตียงไม่น่าอยู่นะก๊อฟติดเตียงเนี่ย
ค่ะ คือคือคนติดเตียงเขาไม่ได้มา
ติดเตียงก็คือไม่ผ่านนะครับ
อ้าว ต่อไปเป็น
อะไรครับ
เป็นแอร์เคลื่อนที่ค่ะ
โอ้